สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่านแคมป์ร้างนะฮะ นี่ฮะ อ่า เบรกเกอร์อยู่ อ่า ตรงแคมป์ไฟนะครับ quest ก็จะมี Ghost Event ถ่ายรูป อ่า ถ่ายรูปไม่มี อ่า แล้วก็หลบหนีระหว่างการจับกุม แล้วก็ใช้กางเขนนะครับ โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ สามร้อย subscribe นะครับ โอเค ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะ ตอน ตอนแรก ตอนแรกแค่หนึ่งร้อยนะครับ สักพักหนึ่งมันก็กระโดดมาสองร้อย แล้วอีกสักพักหนึ่งมันก็กระโดดมาสามร้อยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ เอ่อ สำหรับการติดตามนะฮะ ผมไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ อ่า ผมจะเอาไฟฉาย อี เอ็ม เอฟ แล้วก็พาราโบลิกไปเลยนะครับ เราจะไปหาห้องผีกันครับ แต่ว่าก่อนหาห้องผีเนี่ย เราก็ต้องหาของเล่นก่อนนะครับ โอเค ไป เปิด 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 โอเค มาแล้ว ของเล่นไม่ใช่กระดาน เอ้ย ของเล่นไม่ใช่กระจกกระดานเฉย ฮัลโหล <laughs> อะไรครับเนี่ย จะรั่ว จำผิดจำถูกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอุยจานะครับ ตรงหลังห้องน้ำอืม อูจาไม่ใช่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปหาไพ่กัน อ่า ซึ่งไพ่เนี่ยอยู่ข้างในนอตพาดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหนอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  มีเสียงโยนของ เต็นท์ขาวไม่ใช่เหรอ อุ๊ย กระดูกกูนี่ครับ น่าจะเป็นข้างในนอตพาดแหละ เต็นท์ขาวไม่มีเสียง เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอ่อ เดี๋ยวนะ แถวแถวนี้อ่ะ แถวแถวนี้ได้ยินเสียงอยู่ อยู่แถวนี้เลยนะครับ อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ โอเค งั้นเปิดเบรกเกอร์ก่อน อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ได้ยินเสียงแล้ว แต่ผมจะมาหาของเล่นด้วยนะครับ โอเค ไพ่ไม่ใช่ โอโอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไปข้างหน้าก่อนครับ อ่ะ ข้างในน็อตผาดแน่เลย เดี๋ยวดูแป๊บนึง ใช่แน่เลยเนี่ย ใช่ไหม นั่นนั่น เอ้ย ข้างในไม่ใช่น็อตผ่านอะข้างนอกข้างนอก เต็นท์ขาวเหรอ เดี๋ยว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  มันเรียกผมแล้ว มันเรียกผมแล้ว ตอนนี้นะครับ มันเรียกผมแล้ว น่าจะเต็นท์ขาวแล้ว ผมว่าเดี๋ยวลองไปเช็คดู เต็นท์ขาวใช่ไหมเพื่อน บอกมาซะดีๆ อ่า เต็นท์ขาว เต็นท์ขาว โอเค เจอตำแหน่งแล้ว อ่า เจอตำแหน่งแล้ว นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค ของเล่นเดี๋ยวค่อยหา มี quest ป่ะ อ๋อไม่มีไม่มีลืมลืมลืม แต่เราเจอตำแหน่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกก่อน ออกก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเอ่อ ไฟฉาย ยู วี อ่า ไฟฉาย ยู วี แล้วก็กล้องนะครับ กล้องวิดีโอ แล้วก็ dot projector นะครับ เอามาเลย มา เพราะว่าเขาเอ่อโยนของเล่นของไปนะครับ เขาอาจจะทิ้งรอย fingerprint อะไรเงี้ย ไป เขาอยู่เต็นท์ขาว เขาอยู่เต็นท์ขาวตัวนี้ ของเล่นไม่มือลิงก็ Summoning Circle อ่า มี Ghost Orb นะครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราวาง dot เลยครับ โอเค เอ่อ เปิดไฟตัวนี้ก่อน เอ้ยเอ้ยไม่ต้องเปิด ปิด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  ตอนนี้นะครับเรามี Ghost Orb ใช่ไหม โอเค ไหนส่อง ไม่น่าอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ เอ่อ ไหนดูซิ ไม่เห็น fingerprint นะ เฮ้ย อ่า โยนของเลยจ้า โยนของใช่ไหมจ้าโอเค เดี๋ยวผมไปเอากล้องแป๊บนึง เอากล้องแล้วก็ Spirit Box นะครับ แล้วก็ Ghost Writing นั่นเอง สามอย่างนี้นะครับ เราจะถ่ายกระดูกด้วย เพราะว่าเราเจอกระดูกที่เต็นท์ขาวนะครับ โอเค แต่แต่ว่า เออแต่ว่า Ghost Orb เนี่ย เรายังไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนะ เพราะฉะนั้นเราจะเช็ค The Mimic ตัวแรก เลยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมส่องไปไม่เห็น fingerprint นะ แต่ต้องดูอีกทีหนึ่ง มาเราจะคุย Spirit Box กัน Are you here? Are you close? Where are you?
Are you here? Are you close? Show yourself. เอ้ย ทำไม ทำไมเจ้าโยนของแปลกแบบนี้ฮะ น่าสงสัยนะเนี่ยตัวนี้ แล้วเราถ่ายกระดูกกันครับ มุมนี้จำได้ เอ้โอเค แต่เจ้าโยนของแปลกๆ แต่มันมีอะไร มี dot ไอ้มี ghost orb ใช่ปะน่าไม่แน่ใจว่าของจริงหรือของปลอม นะฮะ นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยว เอ้ย เออ หรือเออ วางวางวาง เดี๋ยวเราจะเช็คตำแหน่งก่อนนะครับ อ่า ยังยังอยู่ที่เดิมตัวนี้ แต่ไม่ตอบ spirit box เลยอ่ะ Are you here? Are you close? Where are you? ไม่ตอบ ไม่ตอบ ยิงยิงยิง โอเค เฮ้ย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 ผีเข้า เฮ้ย ทุกคนดูนี่ดิ เฮ้ย เอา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 ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือหายทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน โอ้โห เฮี้ยนมาก ทุกคนเห็นหนังสือไหม หนังสือหายไปแล้ว ผีบังตา เอาแล้ว ผีมันบังตา ผีมันซ่อนหนังสือแล้วครับ โอ้โห โคตรเฮี้ยนอ่ะตัวเนี้ย เฮี้ยนจัด เฮี้ยนจัดอ่ะตัวเนี้ย ซ่อนหนังสือเลยครับ อุ้ย เอาหนังสือมาคืนด้วย โอ้โห แสดงว่าผีตัวนี้ไม่ชอบหนังสือนะครับ อ่า ไม่ชอบหนังสืออย่างรุนแรง เห็นไหม เขาเอามาคืนถึงที่เลยครับ มันเฮี้ยนจริงๆไงผีตัวนี้ แต่ผมหน้าด้านครับ ผมไม่แคร์ ผมจะเอาหนังสือไปวางเหมือนเดิม <laughs> เอาไปวางเหมือนเดิมครับ ป่ะเดี๋ยวเราจะเช็ค อ่า freezing ครับ เพราะว่าเมื่อกี้มี อ่า ไอเย็นใช่ไหม วางไปเลยครับ อ่า ghost writing นะครับ โอเค อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เดิมอีกแล้ว โอเค โจทย์นี้ไม่ยากครับ อ่า กล้องมาดิ มีผีสามตัวนะครับตอนนี้ Ghost Writing อ่า เดี๋ยวเราจะไปหาของเล่นก่อน อ่า โจทย์นี้นะครับ ผีวิ่งเร็วมีสองตัว ผีวิ่งปกติมีตัวหนึ่งก็คือแม่ แต่ตอนนี้เราต้องหาของเล่นก่อน เพราะเรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรใช่ปะล่ะ ต้องมาดูกันครับ มาและมือลิงหรือเปล่า โอ้ มือลิงไม่ใช่ครับ ว้าว คุณผู้ชมครับ ในค่ำคืนนี้อาจจะมีฆาตกร บางอย่าง จะเข้าบางอย่างทำไมเนี่ย อาจจะมีฆาตกรเจสันวอฮีใช่ปะอ๋อไม่ใช่ฆาตกรชื่ออีอีดี้แมนสันนะครับ อาจจะมาฆ่าเราในค่ำคืนนี้ก็เป็นได้ ก็เป็นได้ Summoning ป่ะเนี่ย โอ้ใช่ใช่โอเค Summoning อย่างนั้นเหรอ อ่าเก็บไว้ก่อนก็ได้ ถ้าจะเล่น Summoning ในตอนนี้ผมมองว่ามันเสี่ยงเกินไป ถ้าหากว่าคุณเผชิญหน้ากับ Revenant อะไรแบบเนี้ย เข้าใจมา Revenant แล้วโหดูจากสภาพด่านมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องอ่าปั๊มเกลือกับ อะไรนะ ปั๊มเกลือ ปั๊มรูปถ่ายนะครับ เราจะเอากางเขนมาเลยตอนนี้กางเขนแล้วก็เทียนนะครับ กางเขนเทียน และเราก็จะทำการยืน ปั๊มปั๊มรูปนะครับอ่าใช่ครับปั๊มปั๊มเลยเหรอปั๊มปั๊มเฉย เอาเทียนมา แก ปั๊มปั๊มรูปนะครับ <laughs> ปั๊มปั๊มเฉย ปั๊มรูป เออนะปั๊มรูปปั๊มปกตินี่แหละ เอ้ยแต่มันมีอีกหลักฐานหนึ่งนี่ว่า freezing เอ่อถ้าเป็น อี ห้า อ่า อี ห้า ไม่มีนะครับ ก็ตัดไปเลย อันนี้คือวิธีการตัดหลักฐานของผมนะ ก็ถ้ามันเหลืออ่ะถ้ามันมี Ghost Orb กับ Ghost Writing ใช่ป่ะ มันก็จะมีผีสามตัว ทีนี้เราก็ลองติ๊กอีกหลักฐานหนึ่งดูครับ ถ้าเกิดว่าติ๊ก อี เอ็ม เอฟ ห้า แล้วปรากฏว่าไม่มีผีในรายชื่อนะครับ ก็เท่ากับว่าผีตัวนี้ ไม่มี อี เอ็ม เอฟ ห้า เอ้ยไม่ใช่ดิต้องพูดว่า เท่ากับว่า ผีในเกมเนี้ยที่เรากำลังจะเจอเนี่ย มันไม่มี อี ห้า เราก็ตัดไปเลย ถ้าเป็น DOTS ก็จะเป็นทาเย ถ้าเป็น fingerprint อ่า ก็คือไม่มี ก็คือผีเนี่ย ผีในเกมเนี้ยที่เราจะเจอไม่มี fingerprint ก็ตัดไปเลย มันก็จะเหลือสามตัวเหมือนเดิม ถ้าเป็น Spirit Box ก็จะเป็น Mare แต่ไม่ตอบไง ถ้าเป็น Freezing ก็จะเป็น Revenant อ่า ก็ประมาณนี้ งั้นเราดู DOTS ก่อนแล้วกัน เพราะเรายังไม่ได้ดู DOTS เลยใช่ไหมล่ะ โอเค ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าไม่เจอ DOTS ก็อาจจะเป็น Revenant เพราะ Spirit Box มันก็ไม่ตอบ DOTS ก็ไม่มีก็คือ Revenant เพราะว่ามันมีไอเย็น Freezing อยู่ด้วยไง อาจจะเป็น Revenant ครับเกมนี้ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน สุดสุดท้ายเราก็ต้องดูหน้างานอะแต่มันไม่มี DOTS จริงๆนะเนี่ย ไม่มี DOTS จริงๆนะ แต่ช่างมันครับ เราอย่าไปกลัวครับ ผีก็แค่คนที่ตายไปแล้ว คนที่น่ากลัวกว่าผีก็คือคนเจเดอร์โคตรคมอ่ะ กว่าจะคมงมตั้งนาน โอเค ไอเอา กางเขนไปวางไว้ก่อน กันเหนียว กันเหนียว กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ อืม นั่นแหละ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ โอเค มาแล้ว วางไปเลย อ้าว โยนของไม่พักเลยว่ะไอตัวนี้ นี่มันตัวตึงนี่ว่ะเยสเค เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ทีนี้เราก็ไปเอา เทียนนะครับไปเอาเทียนมาเลย ไปเอาเทียนมา เทียนไฟแช็กแล้วก็จุดเลยนะครับตอนนี้ เราไม่ต้องแคร์อะไรทั้งนั้นนะครับ ให้แป้งแคร์ก็พอแล้วอะไรเนี่ยบุ๊กอะไรเนี่ยวิ อ่ามาวางมาวางวาง อ่า วางไปเลยอ่าโอเคสว่างแล้วตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ว่าตัวนี้มืดจัง โอ้มันมืดมากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ เอาไฟฉายมาดีกว่า มันฝืนเกินไป วางตรงนี้วางตรงนี้ โอเค แล้วก็ยืนถ่ายรูปนะครับ Show yourself น่าจะเป็น Revenant นะทุกคน น่าจะเป็น Revenant นะไม่ตอบ Spirit Box ด้วย Show yourself สองจุดเก้า แต่มันไม่มันไม่มีติดลบนะแต่น่าจะเป็นมันนะผมว่า แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องดูหน้างานอีกทีนึงอ้าวแม่งดับเทียนซะละ ดับเทียนเอ้ยดับเทียนเหรอจ๊ะ Show yourself Show yourself อ่าเป่าเทียนกัน อย่างเมามันครับตอนนี้เอารูปผีดิ อีเวนท์ที่เราอ่ะ เดี๋ยวไปเอาธูปก่อนครับหลักฐานผมอาจจะไม่หาแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ต้องดูหน้างานอยู่ดีนะครับแต่ตอนเนี้ย เรากำลังจุ่มห้องมันอยู่เราจะสังเกตว่าไอ้ผีตัวนี้มันก็ยังเต็มกราฟเหมือนเดิมนะครับ เต็มถังเต็มถัง น่าจะไม่ใช่ทาเยนะครับน่าจะเป็น Revenant นั่นแหละ เกมนี้ เอาธูปมาเลยนะครับ นี่ขนาดผมยืนจุ่มห้องมันนะมันยังเต็มถังอยู่เลย แต่สุดท้ายแล้วเราก็เออเราก็ต้องดูตอนล่านะครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วต้องดูตอนล่า มันถึงจะรู้ไง เออนะ โอเคเราก็จะจุ่มเงี้ยไปเรื่อยเพราะเราหน้าด้าน Show yourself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  อีเวนต์ดิ วิมันไม่อีเวนต์เร็วว่ะ Show yourself ผมยังไม่อยากเล่นใน Summoning ไง เรื่องของเรื่องนะครับ หรือจะเล่นดี แต่เล่นมันก็เสี่ยงเกินไปนะ เพราะเราเจอผีวิ่งเร็วถึงสองตัว ถ้าเราเจอ Revenant เราก็ตาย แล้วก็ตายคาบ้านแน่นอน เราจะโดนมันเซ็ตหย่อคาบ้านอะไรอย่างงี้ อ่า มันก็ เอ้ย มันก็น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณเจอ Revenant ด่านโล่งๆแบบนี้ อ่า มันไม่อีเวนต์น่ะ ดูดิ มันหยิ่งจัง Show yourself เป่าแต่เทียน อีเวนต์ดิวะ แต่มันไม่ติดลบนะ เห็นไหม แต่ก็ต้องดูตอนล่าครับ สุดท้ายแล้วนะ มันบอกไม่ได้นะครับ มัน Show yourself Are you here Are you close ไม่ตอบ เอาไงดีทุกคน แต่มันมี quest กางเขนนะดี เออ มี quest กางเขนนะสิ แต่ถ้าเราจะเล่นธูปเราก็ต้อง โอ้ แต่มันเสี่ยงอ่ะ ผมไม่เคยเล่นธูปในบ้านด้วยอ่ะ เอ้ย ผมไม่เคยเล่น Summoning Circle อ่า ผมไม่เคยเล่น Summoning Circle ด่านนี้ด้วย ว้าว สวย เอ้ย สวยนะ แต่สะดุ้งครับเมื่อกี้ เออ แล้วผมสะดุ้งไง คือเงี้ย คือแบบโย ผมรอคุณอีเวนต์มาตั้งนาน คุณทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย อ่าผมจะแรปแล้ว อ่าการเขียนไม่แล้ว สวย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  อ่ะสวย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  อ่ะทีนี้นะครับ เราก็ รอกางเขนไหมนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ เอาอ้าวทำไมมันหยิบไม่ได้วัว อ๋อลืมไปของเต็มมาหยิบมาดิ อ่าวางแล้ว เออโอเค โย อุ้ยมันปิดไฟว่ะ โย เฮ้ย no แอบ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 เฮ้ยเร็วไปนั้นเร็วไปนั้น โย ผมรอคุณมาตั้งนาน คุณทำอะไรอยู่ โอ้โหแม่งมืดว่ะผมไม่กล้าเปิดไฟเลยว่ะ ปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน โยผมรอคุณมาตั้งนานคุณทำอะไรอยู่ผมรอคุณอีเวนต์แต่ทำไมคุณมาอีเวนต์ตอนผมตอนผมไม่อยู่โยโย โอ้ไม่ใช่ผมมายืนอยู่แต่ทำไมคุณ ทำไมคุณอีเวนต์ตอน ตอนผมไม่ทันตั้งตัวผมสะดุ้งเข้าใจไหมโยโย นี่แรปหรืออะไรวะเนี่ย หยุดยังอ่ะ หยุดแล้วมั้งหยุดแล้วใช่ไหมเย้ ทำไมคุณหลบกางเขนโย หลบกางเขนแบบตึงๆอ่ะโยโย โอเคยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้อ๋อ ทำไมมันหลบกางเขนอ่ะแสดงว่า ผมขยับกางเขนมาเมื่อกี้นะครับก็เลยทำให้มันโยก อ่าวิธีการเอาตัวรอดจาก Revenant ก็คือว่าเราจะต้องจุกให้ได้นะครับ เราต้องจุกห้องน้ำอย่างเดียว โอ้ยไม่แล้วสวย สวยสวยสวย สวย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 พี่สวย อันไหนไม่อ่ะ โอ้สอง stack แล้วครับ โอเค งั้นแอบก่อน เราต้องจุกห้องน้ำเนี่ยครับ อืม หรือไม่ก็ต้องเป็นตรงเนี้ยแต่ผมว่าห้องน้ำปลอดภัยกว่านะครับ อ่าอันนี้ผมรักษาระยะห่าง ก่อนเพราะว่าเออ รักษาระยะห่างเพื่อมันเพื่อมันดอทไง อ่าถ้ามันดอทกลางเขนแล้วอาจจะตายก็เป็นได้นะครับ เราอาจจะโดนหักคออะไรอย่างเงี้ย อ่าโอเค แสดงว่าโดนกางเขนเล่นงานรัวๆแล้วครับตอนนี้ ติดใจติดใจ ผมเข้าใจว่าคุณติดใจกางเขนของผมอ่ะ เฮ้ยวู้ฮู้ เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นโอ้ my god มันเอาเรื่องนะครับนี่ไอตัวนี้ มันจะล่อแล้วมันจะล่อแล้ว Revenant Revenant ต้องแอบอย่างเดียว แต่ผมจะแอบห้องน้ำอ่ะ อ้าวไม่แล้วครับ เคตอนนี้นะครับ stack ของมันก็ได้หมดลงแล้วโอ้โห โอ้โห ถ่ายเลยเฮ้ยโอเคทีนี้ก็เหลือ จุกแล้วนะครับตอนนี้ มาเลย เปิดไฟก่อนมืดเกิน โอเค เราจะวิ่งสวนมันเลยนะครับไอตัวนี้อ่า มายังวะ เอาปิดเบรกเกอร์ทำไม โอ้ my god ปิดเบรกเกอร์ทำไมอ่ะพี่มองไม่เห็นทางนะจ๊ะน้องสาว ไอพี่มองไม่เห็นทางนะจ๊ะมาปิดเบรกเกอร์อย่างนี้มัน มันไม่ใช่อย่าทำแบบนี้สิ ทำแบบนี้ไม่ดีเลยรู้ไหมอ่ะ ไม่ดีเลยนะจ๊ะตัวเธออะไรอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปเรื่อยแล้ว เดี๋ยวปากกาลาแล้ว สองทูบดีป่ะผมว่าสองทูบดีกว่าวะ <laughs> ด้วยความที่มันเป็น Revenant น่ะสองทูบก็น่าจะปลอดภัยอยู่ สองทูบไปสองทูบด้วยกันเหนียวกันเหนียว แต่ว่าเราก็จะเล่นตรงนี้นะครับ เราจะจูกตรงนี้แหละ ผมคิดมาแล้ว แต่ตรงนี้ต้องวางปักไฟหน่อยเพราะมันโอ้โหแม่งมืดมากเลยตรงนี้ ตรงนี้มืดมาก โอเควางไฟไว้ รอมันล่ารอมันล่า แต่อย่าปิดไฟนะไม่เอานะ ไม่เอานะเจ๊ ปิดไฟไม่เอา อ้าวทำไมไม่ล่าเฮ้ย อ้าวมันติ่มมันติ่มแล้วมันติ่มแล้ว มันติ่มแล้วมันติ่มแล้ว <laughs> ถ้ามันวิ่งมาเชื่อผมก็จะวิ่งสวนไปเลยนะครับ สวนแล้วก็วนตรงนี้แหละ อ่าโอเค เฮ้ยล่าดิเฮ้ยโอ้โหรออะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมาแล้ววะ เฮ้ยอยู่นี่เว้ย ดูดู ผีแว้นผีแว้นนอวูมาแล้ววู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 เอ้ยโอ้ โน โน อันนั้นโน โนโอ้โห โอ้โห ต้นมาแต่ปลายไม่มานะครับผีตัวนี้อ่า พอดีว่ารถพี่อ่ะแรงแต่ต้นแต่ปลายไม่มานะครับ รถ รถพี่ทำลูกอะไรมาครับเนี่ย อ๋อทำลูก ทำลูก ซี บี มาครับอ่าลูก ซี บี ครับอ๋อ ซี บี ชักเท่าไหร่พี่ ซี บี ชักห้าครับ อ้าวแล้วทำไมรถพี่ทำไมปลายห้อยจังครับ อ๋อพอดีเครื่องระเบิดครับปิดแรงไปหน่อยครับ ตอนนี้นะครับก็อ่าเรียบร้อยโอเค โอเคครับเรียบร้อยเนาะเครื่องระเบิดเรียบร้อยครับผีตัวนี้ต้นมาแต่ปลายไม่มานะครับ โอเค อ่า เราเราเราหาได้สองหลักฐานนะ แต่ว่าผมก็รู้อยู่ดีว่ามันเป็น Revenant นะครับ แล้วถามว่าทำไมผมถึงรู้ก็ไอผีตัวนี้นะครับ มัน อ่า ผมคุย spirit box มันไม่ตอบ อ่า มันไม่ตอบใช่ไหม ไม่ตอบก็ตัดแมซี่ เอ้ยใช่ป่ะ แล้วก็ผมสังเกตหน้าจอมาสักพักหนึ่ง ผมไม่เจอ DOTS นะครับ ก็ตัดทาเยมันก็จะเป็น Revenant แล้วตรงนั้นมันก็มี freezing ซะด้วย แต่ว่าพอผมเช็คมันกลับไม่ติดลบนะครับ แต่ผมก็มั่นใจอยู่ดีว่ามันเป็น Revenant นะครับ อย่างที่บอกสุดท้ายแล้วก็ต้องเอ่อสุดท้ายอ่าลิ้นพัน อ่าสุดท้าย สุดท้ายเออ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 ติดอ่างทำไม <laughs> สุดท้ายนะครับ เราก็ต้องดูตอนล่าอยู่ดี เออ นั่นแหละ ตอนล่านะมันชัดเจนที่สุดแล้ว เข้าใจไหม นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค อ่า จุด อย่าลืมจุดด้วยครับ เอาจุดไม่ได้อ่ะ อุ้ย จุดไม่ได้ อุ้ย มือหงิก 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 จุดไฟแช็กไม่ได้ อุ้ย มือหงิก อ่า โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็น Revenant นะครับ โอเค สวย รูปถ่าย เก้าสิบ ดอลนะครับ โอเค เงินที่ได้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นาที เก้า วินะฮะ โอเค อ่า ability use ไม่มี อีเวนต์สองรอบ hunt สองรอบนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมยกนิ้วนะฮะ กดไลค์ให้ด้วยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย